สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันจะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งวันจะมาเล่นเกม Roblox แบบ ออปปี้ 50 ด่านนะคะ ตั้งแต่ 200 ถึง 250 นะคะ ไม่ใช่ดิ 150 ถึง 200 นะคะ นี่ไงนี่ก็คือโลกน้ำแข็งค่ะทุกคนโลกน้ำแข็ง เข้าไป ปึ๊บ เข้าไป มันต้องเข้าด่านอีกแล้วว่า เป็นอะไรมากปะ โอเคเข้ามาละเข้ามาละ Ice World โอ้แปลว่าโลกไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่ มารับรางวัลประจำวันดีกว่า ได้รับโน้มถ่วงนี่ไงกระโดดสูงด้วย กระโดดสูงนิดนึงอ่ะ เป็นอะไรมากปะ กระโดด กระโดดอึ๊บ ลงไป กระโดด เกาะเกาะเกาะกระโดด ชนะ150 151ทำไมฉันได้อัญมณีมาเยอะๆอ่ะ อึ๊บ แอบ ฉันนึกว่าตกไปแล้ว152กระโดดกระโดดอึ๊บอุ้ย อีกแล้วนะ ชนะ153ไป153แล้ว โอ้ย ไป154 154 154ไป154 154 54นั่นแหละ54ไป155 155แล้ว ปึ๊บ กระโดด โอ้ยทำไมเครื่องฉันมันแหลกจังเลยอ่ะเป็นอะไรบ้างปะ เนี่ยชอบไปเปิดอัตโนมัติมันเป็นอะไรบ้างปะเดี๋ยวมันทำให้แหลกเนี่ย ให้ปะอัตโนมัติทำไมบอกให้ปะด้วยตนเอง ปะอัตโนมัติตลอดเลยเนาะ กระโดด ไอ้ไม่ใช่156 106อะไรเหรอถ้าข้าไป จะลบไป50แล้วไง แล้วเห็นจะย้อนกลับไป50ยังไงกระโดด กระโดดกระโดดทำไมมันง่ายจังเลยเนี่ย156 157โอ้ย อีกแล้ว เอาจะมาตกซ้ำอีกจะมาตกซ้ำอีก อึ๊บอุ้ยดีนะนี่ทันอ่ะ กระโดด ทำไมฉันได้อัญมณีมา10อ่ะ เฮ้ยฉันมีอัญมณีเยอะจังเลยอ่ะฉันมีแค่920ทำไมมีเยอะจัง มา อัญมณีมา10 อึ๊บ อะไรอ่ะ คืออะไร แล้วมันมีการแล้วมันเป็นรูปแบบนั้นอะ ไปด่านที่160 161โอ้ย โอ้ย อีกแล้วนะ อึ๊บ อึ๊บชนะ162 162นั่นแหละ162 163อึ๊บ เอาเกือบตกนะ เมื่อกี้เกือบตกแล้ว เกือบตกแล้วเมื่อกี้ อึ๊บ เอ้าเมื่อกี้ไม่ตกได้ไงเมื่อกี้ฉันไม่ได้กระโดดนะไม่ตกได้ไง เมื่อกี้โดนไปตกเส้นได้ไงอ่ะ อุ้ยฉันจะมี1,000แล้วนั่นอ่ะฉันจะมี1,000ละ990แล้วหรือว่า99โอ้ย อีกแล้วไป จะมาตกซ้ำอีก ทุกคนขอโทษทีฉันบอกว่าอยากฉันบอกเขาว่ามึงฉันบอกเขาว่ามึง ฉันบอกเขาว่ามึง ฉันขอโทษที เอออุ้ยเมื่อกี้เกือบตกอ่ะ ถ้าพลาดไปแม้แต่นิดเดียวที่ตกเลยนะ ฉันมี1,000ละนั่นน่ะอัญมณีอ่ะ มันเรียกว่าเพชรไม่ใช่เหรอเพชรอ่ะ โอ๊ย อีกแล้วนะ อุ้ย อุ้ย โอ๊ย อีกแล้วนะ โอ้มันยากอ่ะอันนี้มันยากอ่ะ โอ๊ย ทำไมไม่กระโดดล่ะตอนแรกมันผ่านแล้วมันทำไมไม่กระโดด บอกกระโดดก็ไม่กระโดดเนาะ อ้าว ฉันงงเลยอ่ะ อึ๊บ ไป กระโดดชนะ169จะ170ละ170 169แล้ว โอ๊ยชนะ170 170แล้ว170แล้วโอ้โหฝั่งนู้นโอ๊ย ออกไปเลยออกไปกันได้ไหมยุงเนี่ย170โอ๊ย อีกแล้วนะ หลายรอบแล้วนะตกแบบนี้น่าสนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันไม่ได้โมโหหรอก อุ้ยเกือบตกแล้วล่ะ เอา ไปทางขวาทำไมบอกให้ไปทางซ้าย รู้ไหมว่าทางด่วนมันอยู่ทางซ้ายจะไปทางขวาค่ะทางขวาของอะไรของเราเนี่ย ฉันพูดคำหยาบไม่ได้ด้วยไม่งั้นเพื่อนไม่ชอบฉันนะ โอ้ยฉันได้หมุนมาดูซิมันหมุนดู มาลองหมุนดิสิ ขอได้ค่าเด้อ อุ้ยได้สองสปินได้สองได้สองได้สอง มาฉันได้อะไร100อัญมณี โอ้ฉันได้10%ด้วยฉันได้10% 10%โอกาสยากเลยนะฉันได้เท่าไหร่ 18% อันที่เยอะสุดน่าจะเป็นอัญมณี20เนาะ เอ้าทำไมฉันได้อัญมณีเยอะเลย โอ้ย อีกแล้วน่ะ จะซื้อทำไมไอ้ข้อห้ามเนี่ย เออ อู้เอา มันต้องตกไม่ใช่หรอแล้วมันบินแล้วมันกระโดดได้ไง ตอนที่กำลังจะตกอะบินได้มันกระโดดได้ไง โอ้ฉันงงเลย โอ้ย ยุ่งมากับฉันได้ปะ โอ้ยจะครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยจะ175แล้ว173โอ้ย อีกแล้วน่ะ173 73นั่นแหละ73โอ้ย จะตกอีกนานไหม อีกนานไหม นี่จะมาตกซ้ำอีก โอ้ยอีกนานไหม อุ้ย โอเคได้แล้ว กว่าจะได้ อุ้ยอุ้ยเกือบตกแล้ว174 174แล้ว174 74นั่นแหละ74โอ้ย อีกแล้วไป โอ้ย อีกแล้วน่ะ เออไป อุ้ยเอา นานไหม โอ้ยแอบสิ ทำไมไม่แอบ อุ้ยอุ้ย อึ๊บ ได้แล้ว120 175แล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ครึ่งหนึ่งแล้ว ผ่านมาครึ่งหนึ่ง โอ้ย อีกแล้ว เออไป ใจพี่ที่สองฉันพูดดีกว่า ไป EP ที่สองเลยอย่างที่ห้า ที่ทำบอกว่า อ้าว อะไรอ่ะภูเก็ตชนะ อ้าว เอา อ๋อนี่ไง เอาให้ฉันนึกว่าชนะซ้ำ ชนะซ้ำเหรอ โอ้ย อีกแล้วน่ะ ทำไมต้องมีตกตลอดเลยอ่ะ อ่ะ127เหรอ ไม่ใช่177เหรอ เมื่อกี้126มันต้องเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ176อะต้องเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ ไป178เอ้ย177โอ้ย อีกนานไหม โอ้นั่นแหละ นี่จะมาตกซ้ำอีก ยังจะมาตกซ้ำอีก โอ้ยทำไมวิ่งเร็วจังเลยอ่ะแสดงว่าฉันวิ่งด้วยใช้ความสามารถอ่ะ อึ๊บอุ้ยอุ้ยเกือบตกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เกือบตกกันด้วยเมื่อกี้กระโดดแบบนิดเดียวอ่ะแล้วก็เกือบตก ปกติต้องกระโดดสูงไม่ใช่หรอไม่กระโดดนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกกระโดด แอบแอบ กระโดดชนะ179 79นั่นแหละ79ฟ้าจะ180ละ180อึ๊บ อึ๊บ กระโดด เอาไม่ไปอ่ะโอเค180ละ180 180แล้ว ฉันมีอยู่1,240แล้วเนี่ยเพชรอ่ะฉันมีทั้งหมด1,240 บาทค่ะทุกคน1,240ไปไปหนา181 181 81นั่นแหละ81 81 81อึ๊บ31อึ๊บกระโดดเอา110 แต่ด่านที่9ได้110ทำไมมึงได้100ทำไมมึงได้110น้อยกว่าห่างกันเป็น10เลย ห่างกันเป็น10เลยเนาะ ไปด่าน32ไอ้ไม่ใช่ดิด่าน182เพราะว่าฉันต้องต่อประมาณเพราะฉันต่ออีกประมาณอันนั้นสักขันคน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เหมือนกันเพื่อนก็งงเอา183 6แล้วก็กว่า ไม่ถึงไม่ถึงโอ้ย อีกแล้วน่ะ6แล้ว6กว่า ไม่ถึงไม่ถึง อีกประมาณ580อีก20โอ้ย โอ้นั่นแหละ ไปเถอะจริงๆไม่ได้หมู เออ34ทำไมหัวฉันมันเล็กจังเลยอ่ะ หัวฉันมันเล็กจังเลยอ่ะ ลืมทำมาได้ครึ่งนึงอุ้ย4,080ทำไมได้เยอะจังอ่ะ1,080ไปหรอ4,080ตายด่า35ตายเถอะ35ข้าไปแล้วไอ้ไม่ใช่อีก20อ่ะโฮ้ย โอ้เยะ ไม่อะไรบ้างเนี่ย อุ้ยเกือบตกกันด้วยไปด่า36 36อ้าวไม่ไปอ่ะ เอาเรียกไปแล้วไปแล้ว เฮ้ไป36 36นั่นแหละ เอา แล้วจะมาคืนชีพซ้ำทำไม คืนชีพแล้วก็มาคืนชีพซ้ำอีกไปด่า ไม่ใช่ด่า36สิ186อันนี้187 187แหละ87นั่นแหละ8เอ้ยซุ้ม มาดูซิจะได้อะไร ขอให้ได้ดูของนี้เถอะดวงดีโอ้ย20อัญมณี20โคตรแย่ <coughs> โคตรแย่เสียใจด้วย138เอ้ย188เอามันไม่ไปอ่ะ นะเราไม่สรุปไม่ไปอ่ะ เอ้า แต่ฉันเป็นไรอ่ะ เด็กก็แรงอยู่นะมันไม่ไปอ่ะ188ไม่ไปอ่ะ โอ้เถอะอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ อันนี้ไง188แล้ว อึ๊บ แล้วทำไมมันจะเป็น187อยู่เลยอ่ะมันต้องเป็น188ไม่ใช่เหรอ ไป189 189 89แล้วแหละ89 189อ้าว188เหรอ ฉันทายผิดเอาแสดงว่าฉันทายผิดอะดิ แสดงว่า189เอ้ยแสดงว่า188ไป189 189 89นั่นแหละ89เราจะ190วันเนี้ย โอเค190 190ละ190ทำไมมันเลขแบบราบรื่นจังเลยแต่มันแหลกอะ เพราะฉันใช้ vivo Y11 อะฉันไม่ได้ใช้หัวเว่ย Y9 ปี2019เพราะว่ามันโซมันแตกอะ มันเลยไอ้นี่ไงมันเป็นพังอะ ไป189เอ้ยมันร้อยไม่ใช่ดิ191 91นั่นแหละ91 91 91 91 91ปึ๊บ91ไป191 191ปึ๊บชนะ192เอาเมื่อกี้ตกไม่ใช่หรอเมื่อกี้ฉันตกอ่ะแต่โชคดีที่ฉันอันนี้ไว้อะ อึ๊บก็192 192นั่นแหละ192ปึ๊บ193ชนะแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้ข้ามสักทีนึงเลยหรออยากได้ข้ามมั่งอ่ะ ฉันไม่อยากเล่นบ่อยๆอ่ะเพราะไม่งั้นเวลามันนานอ่ะ แล้วพื้นที่ แล้วพื้นที่จัดเก็บข้อมูลฉันเต็มแน่ๆไป194เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว193อันนี้194ละ 194 195 195 95นั่นแหละ95โอ้ยแอบสิเมื่อกี้คุณแอบแล้วมันไม่แอบ ไปชนะ196จะจบวันนี้จะจบผลละ196 196นั่นแหละ196ปึ๊บ196แล้ว197 197 197และ109 197นั่นแหละ197 <coughs> ไม่ใช่ดิ97นั่นแหละ97ไป198 198นั่นแหละ98นั่นแหละ98โอ้ด่าน198มันโอ้ด่าน98มันยาวจังเลยอะ มันยาวไปนู่นเลยน่ะฉันเห็นอยู่ อ้าวสั้นเหรอฉันว่ายาว โอเคด่านสุดท้ายละ199 199ละ199 99แล้วแหละ99 199แล้วด่านสุดท้ายแล้วด้วยจะ200ละ199 โอเคชนะแล้วอึ๊บ อึ๊บ โอเคได้มาแล้วรับ reset ซะ ได้มาแล้วโอเคครบ200แล้ว โอ้ย จบแล้วค่ะทุกคนซึ่งต่อไปที่ฉันจะอัดภายในวันต่อไปหรือว่าวันภายหลังคือโลกภูเขาค่ะโลกที่5นั่นเองโลกที่5โอเค ก็ <coughs> จบแล้วเสร็จก็เสร็จสิ้นสำหรับการเล่นออฟฟี่ค่อยครบ200ด่านค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะจากที่เรามาเล่นเกม Roblox เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรต่อเจอค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายอึ๊บ อึ๊บ โอ๊ยอีกแล้วน่ะ